มาแล้วครับท่านผู้ชมคันนี้ครับเข้ามาใหม่ครับสดๆร้อนๆครับยังไม่ปรับสภาพครับกับ ISUZU ครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า ครับ X Series ครับ Hi-lander สิบประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับมาพร้อมกับงานสีขาวมุกครับเลยสวยๆครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับรถคันนี้ครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับผู้หญิงใช้งานนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าครับเป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้ว มีงาน daytime running light ให้พร้อมนะครับพร้อมกับดีไซน์ของตัวไฟตัดหมอกด้านล่างครับเป็นงานไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วครับล้อแม็กสีดำเดิม สิบแปด นิ้วครับเดิมๆจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับยางปีใหม่แล้วนะครับกระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับแผงประตูด้านหน้าเป็นระบบของตัว smart ที่กุญแจ keyless ครับมีให้พร้อมภายในได้เป็นงานเบาะหนังสีดำครับเดิมนะครับจากโรงงานเบาะปรับนะครับเป็นงานปรับพับไฟฟ้านะครับเรียบร้อยนะครับเบาะทรงสปอร์ตคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบนะครับราคาออกใหม่ครับป้ายแดงครับอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องส่วนรถรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ครับสาขาหนึ่งครับของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้านะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ครับเป็นรุ่นโฉมพิเศษครับของตัวกระบะสี่ประตูยกสูงครับเกียร์ออโต้รุ่นครับสุดประหยัดครับยอดนิยมกับ ISUZU ครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า X Series ครับ Hi-lander สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับมาพร้อมกับงานสีขาวมุกคันเดิมสีสวยนะครับราคาใหม่ป้ายแดงคันนี้ครับอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับในงานสีขาวมุกคันนี้ครับบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทครับเมงวันนี้เม้งเพชรยนต์ขายเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับสี่ร้อย บาทเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นของตัวโฉมพิเศษของตัว X Series ครับไฟหน้าได้เป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับดอกลูกแก้วครับมีงาน daytime running light ให้พร้อมมาพร้อมกับจานด้านหน้าครับของตัวโฉม X Series ครับตัดด้วยงาน gloss black ตัดด้วยงานสีครับเลือดหมูครับแดงๆครับพร้อมโลโก้ของตัว ISUZU ครับแดงๆตรงกลางแล้วครับไฟฝั่งซ้ายสภาพเดิมสวยใสครับไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ การดีไซน์ของตัว X Series ครับรุ่นใหม่ๆนะครับจะดีไซน์ด้วยงานไฟตัดหมอกด้านล่างครับพร้อมกับงานไฟเลี้ยวครับด้านล่างให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับงานเลขทะเบียนครับเดี๋ยวนี้ผมต้องการโอนเป็นของทางกทมให้ครับเอกลักษณ์ของตัว X Series นะครับมาพร้อมกับงานสติ๊กเกอร์ครับคาดนะครับด้านหน้าของตัวงานฝากระโปรงมาครับมาพร้อมเครื่องยนต์ของตัวดีเซลครับของตัว ดี ไอ ครับ Pro Power หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับผมแรงม้าคันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าลิ้นสันคมของตัวงานด้านข้างทั้งสองฝั่งครับคันนี้ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับให้ดูนะครับสภาพบอดี้บางๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับหรือการชนโครงสร้างบริษัทเราเพชรยนต์ครับเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับเรามีครับผู้ชำนาญการครับในจัดสรรหาที่ประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีครับในการจัดสรรหารถคุณภาพเอตรงนี้เข้ามาครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีบริษัทมาตรฐานของทางชิคเข้ามาตรวจสอบให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับลูกค้าสบายใจได้ครับเชื่อใจได้ครับที่ศูนย์รถกระทางครับเม้งเพชรยนต์นะครับต่อมาด้านข้างนะครับออกแบบดีไซน์ด้วยงานล้อแม็กสิบแปด นิ้วสีดำเดิมนะครับจากโรงงานด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับยางครับเป็นยาง Bridgestone นะครับปีนะครับ สอ พันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับซีรีส์ยาง สองหกห้า ความหนา หกสิบ เป็นยาง อาร์ สิบแปด นะครับเป็นยางครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ถ้าลูกค้ามาดูนะครับรายของตัวหน้ายางครับรู้สึกว่ายางแข็งหรือยางมีรอยแตกร้าวเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเป็นยางปีใหม่เลยนะครับโช้คด้านหน้าแห้งเดิมนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับยังไม่ทำการปรับสภาพรายละเอียดของตัวงานนะครับให้ดูซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมุดยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมบอดี้ด้านข้างสภาพเดิมโลโก้ของตัว X Series นะครับ ด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานเป็นระบบของตัวกระจกครับเก็บเสียงตัว acoustic glass ให้เรียบร้อยภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้านะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้ามีงานไฟเลี้ยวด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าด้านเก่าติดตั้งงานกันสาดให้ด้านข้างประตูทั้งสี่บานกุญแจ keyless พร้อมระบบตัว smart entry นะครับ กุญแจแผงประตูด้านหน้านะครับคันนี้มีระบบของตัว Security System ครับ Auto Alarm กันการโจรกรรมบานบุคคลที่ขับ แล้วก็บุคคลด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับภายในของตัวซีรีส์นะครับเขาจะได้การดีไซน์นะครับของตัวงานเบาะครับที่เป็นงานสีดำนะครับตัดการตะเข็บด้ายสีแดงเบาะเป็นเอกลักษณ์ของตัวซีรีส์ทรงสปอร์ตเรียบร้อยมีรูเจาะระบายครับความร้อนตรงกลางให้เรียบร้อยคู่ของการใช้งานคันนี้มีให้เรียบร้อยเลยครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อมหน้าจอขนาด หกจุดแปด นิ้วนะครับคันนี้มีกล้องมองหลังพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็นหก speed ครับออกแบบดีไซน์ระบบเกียร์ครับดีไซน์ใหม่ครับด้วยงานสี gloss black เรียบร้อยนะครับให้ดูโครงสร้างหลักๆเลยนะครับคันนี้นะครับงาน headroom ครับเป็นงานสีดำนะครับของตัว X Series เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างหลักๆเลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่ดูรถมือสองไม่เป็นครับผมทำการแกะให้ดูแบบละเอียดเลยเหมือนลูกค้ามารับชมเองครับที่ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับหนึ่งนะครับรอยสภาพเป็นอาร์คโครงสร้างนะครับด้านบนนะครับต้องสภาพเดิม ไม่มีการชนโครงสร้างนะครับหรือการเคาะงานนะครับด้านบนแล้วก็งานด้านข้างนะครับ รอยงานเสาบีหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับ นะครับผมไล่เรียงให้ดูงานด้านข้างนะครับแผงประตูด้านหน้านะครับ มาร์คสีแต้มสีนะครับยังอยู่ครบเลยนะครับหัวน็อตด้านใน ไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับแผงประตูนะครับขึ้นรูปด้วยงานพลาสติกสีดำนะครับเป็นงานวัสดุ soft touch ด้วยงานหนังหุ้มครับเดินตะเข็บด้ายด้วยงานสีแดงกระจกเลื่อนลงนะครับเป็นงานไฟฟ้านะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงให้เรียบร้อยแล้วครับผมไล่เรียงให้ดูงานด้านข้างนะครับ รอยสภาพเป็นอาร์คเดิมๆลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับรอยตะเข็บซีโคนด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับ ทำการจิกให้ดูนะครับตะเข็บซีโคนเดิมๆนะครับคันนี้ยังไม่ทำการชำระล้างครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับสดๆร้อนๆเลยครับผมทำการรีวิวให้เห็นภายในภายนอกนะครับทั้งหมดก่อนนะครับแผงประตูด้านหลังนะครับสภาพเดิมกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะครับคันนี้ภายใน จะได้เป็นงานเบาะหนังทรงสปอร์ตแล้วนะครับ ที่พักแขนมีให้ที่วางขวดน้ำพร้อมกับงานแอร์คอนโซลด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีที่แขวนของนะครับรับน้ำหนักได้สี่กิโลกรัมนะครับสภาพเบาะเดิมๆตึงๆเลยนะครับคันนี้รองรับของตัว ISOFIX ให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเบาะสามารถทำการพับขึ้นได้นะครับเพื่อใช้พื้นที่ใช้สอยของตัวงานแถวด้านหลังนะครับในการขนของกระเป๋าสัมภาระเพิ่มเติมนะครับที่ไม่อยากให้ตากแดดตากฝนนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับตึงๆเลยนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับไล่ให้ดูรอยสภาพเป็นอาร์คนะครับ สภาพเดิม งานเสาซีนะครับ detail เดิมๆสีเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมทำการล้างให้ชำระล้างไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะครับ ช่วงล่างเก็บเลยของตัวห้องเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนะครับด้ามจับบุคคลขึ้นมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ งานหัวน็อตไม่มีรอยการแกะนะครับ หรือการขยับนะครับ ซื้อรถมือสองนาทีนะครับ ก็ต้องซื้อทางบริษัทพัฒนานะครับที่ไว้ใจได้นะครับบริษัทของรถยนต์นะครับได้รับรางวัลมาตรฐานครับของตัวรางวัลรถอุ่นใจนะครับ ล่าสุดมาสองนะครับรางวัลนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรือกำลังมองหากระบะสี่ประตูนะครับ ยกสูงตัวรุ่นพิเศษไม่ใช่งานคันนี้กับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ สามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับ ทักก็มาสอบถามรายละเอียดของตัวรถนะครับหรือไฟแนนซ์กันทางผมได้เลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยครับของเราเป็นเกรดครับ Super Preferred นะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ครับ สี่ ปี สองจุดสามเก้า สามารถผ่อนได้สูงสุดครับ เจ็ด ปีนะครับ แปดสิบสี่งวดคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ด้านหลังครับไล่เรียงมานะครับให้ดูงานแม็กด้านหลังสภาพแม็ก เดิมๆนะครับ ไม่มีปีรอยฟุตบาท เป็นงานเบรกดัมนะครับ เดี๋ยวหน้ายางพวกยางครับมาดูหน้างานอีกทีครับ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้ร้อยแค่ซี่โครงสร้างนะครับ สภาพเดิมไม่มีรอยของการนะครับชนโครงสร้างหรือคราบสนิม หรือรอยของการจมน้ำนะครับซุ้มล้อพลาสติก สภาพเดิม body บางๆเดิมๆนะครับ อาจจะมีรอยนะครับเฉียดด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมทำการเคาะงานนะครับ เก็บริ้วรอยของตรงงานสีด้านข้างให้นะครับ ไฟท้ายแท้เดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ ไฟท้ายเป็นงานไฟเบรกของตัว แอล อี ดี นะครับ มีงานไฟเลี้ยวเป็นงานหลอดไส้นะครับ พร้อมโลโก้ หรือแบชของตัว Isuzu สีแดงครับ พร้อมโลโก้ของตัว เอ็กซ์ ดี ฝั่งขวาเรียบร้อยนะครับ งานสติ๊กเกอร์ตัดค่าตรงด้านหลังครับ พร้อมกับงานกล้องหลังมีให้เรียบร้อย กันชนท้ายนะครับ เป็นงานสีขาวเดิมนะครับ detail เลี้ยวรอยนะครับด้านข้าง ผมทำการเก็บงานสีให้นะครับ ให้ดูงานช่วงล่างนะครับ สภาพช่วงล่าง เดิมๆนะครับล้ออะไรอยู่ครบแหนบเดิมๆนะครับ โช้คเดิมๆรถไม่เคยมีประวัติของการจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ หรือนะครับทำการกลับสีหรือกอไม้คันนี้ครับถ้ามีพบเจอผมรับซื้อคืนค่าเต็มจำนวน ให้ดูงานแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับ สภาพแม็กไลเนอร์นะครับยังไม่ทำการชำระล้างนะครับ การดู detail ของตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังครับให้ดูนะครับเดี๋ยวรอการลากของนะครับ ไม่มีนะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมทำการชำระล้างด้านหลังนะครับ ให้ดูงานด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเดิมๆงานฝั่งซ้ายนะครับ ด้านท้ายหัวน็อตไม่มีรอยการแกะหรือการขยับนะครับ งานฝั่งขวานะครับ ไม่มีรอยของการชนโครงสร้างของตัวงานด้านท้ายนะครับ ในส่วนของตรงงานด้านหลังนะครับ มีงาน roll bar ติดตั้งให้แล้วนะครับ พร้อมกับงานไฟตัวที่สามนะครับ body นะครับ ฝั่งขวาสภาพโดยรวมบางๆเดิมๆ นะครับ แม็กไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ สภาพหน้ายางนะครับ ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าลูกค้ามาดูหน้างานนะครับ รู้สึกว่าอยากได้ยางปีใหม่ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยครับร้อยแคสซี่โครงสร้าง ฝั่งขวานะครับ ไม่มีการนะครับชนโครงสร้าง ซุ้มล้อสภาพเดิมพลาสติก การยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ งานแผงประตูด้านหน้าครับสภาพบางๆครับเดิมๆ ต่อมานะครับให้ดูงานหัวน็อต มาร์คสีแต้มสีนะครับอยู่ครบด้ามจับนะครับ สภาพเดิม รอยซอฟต์เป็นอาร์คนะครับด้านบน ไม่มีรอยของการชนโครงสร้างนะครับรอยซอฟต์เป็นอาร์คเดิมๆงานเสาซีนะครับด้านข้าง detail เดิมๆนะครับสภาพเบาะเดิมๆตึงๆเลยนะครับเดี๋ยวต้องการนั่งให้ดูงานภายในของตรงงานด้านหลังนะครับถือว่าเจ้า X Series นะครับออกแบบดีไซน์ด้วยงาน headroom เป็นงานสีดำนะครับคันนี้มีงานลำโพงให้สองจุดแล้วไฟคอนโซลตรงกลางนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นโฉมรุ่นพิเศษครับราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ครับอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดพัน บาทครับวันนี้ครับทางเม้งเพชรยนต์ครับขายเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้ารุ่นนี้ครับออกใหม่ป้ายแดงครับจะมีสีขาวนะครับจะบวกราคาเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับผมไล่ให้ดูงานแผงประตู ด้านหน้านะครับ สภาพเดิมระบบ Smart Entry นะครับกุญแจ keyless มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับโลโก้ X Series นะครับสภาพแม็กด้านหน้า ไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสด้านหลังเป็นงานเบรกดัมสภาพโช้คแห้งเดิมนะครับจากโรงงานซุ้มล้อพลาสติกนะครับสภาพเดิมไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับของตัวงานพลาสติกครับของตัวซุ้มล้อด้านหน้านะครับกระจกแท้เดิมนะครับจาก จากศูนย์นะครับแผงประตูนะครับวัสดุด้านข้างนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับวัสดุ soft touch ด้านข้างนะครับกระจกลดลงเป็นอัตโนมัติบานคนที่ขับนะครับระบบ central lock มีให้กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับลูกยางขอบประตู ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับ โครงสร้างนะครับของตัวด้านหน้าแผงประตูนะครับรอย soft arc เดิมๆด้านบนนะครับแล้วก็งานด้านข้างนะครับรอย soft arc เดิมๆผมแกะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ามารับมารับชมเองครับที่ทางบริษัทพยนต์นะครับ งานสติ๊กเกอร์มอกนะครับต้องอยู่ครบนะครับงานหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างนะครับเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในในภายในภายนอกตามซอกตามมุมครับคันนี้จะออกมาสภาพสวยเลยนะครับ ต่อมาให้ดูพานภายในนะครับ คันนี้ครับจะได้เป็นงานพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับพร้อมโลโก้ของตัวรุ่นพิเศษตัว X Series สีแดงนะครับวัสดุเป็นงานหนังหุ้มเดินตะเข็บด้ายด้วยงานนะครับสีแดงนะครับกุญแจ keyless ครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับปุ่ม push start นะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมทำการสตาร์ทให้ดูหนึ่ง สอง สามนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอตัวใหม่เลยนะครับดิจิตอลตรงกลางนะครับคันนี้นะครับฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบฝั่งขวาเป็นความเร็วรอบนะครับหน้าจอจะเป็นโฉมของตัวรุ่น X Series พิเศษแล้วนะครับเลขไมล์ของการใช้งานคันนี้ครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น โลนะครับถือว่าน้อยมากๆไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับมาพร้อมกับรายละเอียดของตัวครับการปรับ trip A trip B นะครับอุณหภูมิ เป็นหน้าจอดิจิตอลพร้อมระดับของตัวน้ำมันครับที่เป็นดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วนะครับคอนโซลนะครับตัดด้วยงานสี gloss black นะครับด้านหน้านะครับเดินด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างมีให้เรียบร้อยนะครับระบบ auto start stop นะครับดับการทำงานของตัวเครื่องยนต์คันนี้มีให้ ระบบการการเท่าไหร่ traction control มีให้สามารถปรับระดับของตัวไฟหน้าครับได้ถึงสามระดับเลยนะครับช่องใส่เก๊ะนะครับเหรียญมีให้ด้านข้างนะครับ งานฝากระโปรงนะครับด้านล่างงานฝาถังน้ำมันนะครับให้ดูงานคันเร่งช่วงล่างนะครับไม่มีรอยคราบสนิมหรือรถของการจมน้ำนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับที่เก็บของด้านหน้ามีให้แล้วไฟฉุกเฉินตรงกลางมีให้เรียบร้อยหน้าจอขนาด หกจุดแปด นิ้วเดิมโรงงานคันนี้มีกล้องมองหลังนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถทำการเชื่อมต่อนะครับระบบของตัวบลูทูธ นะครับคันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบบของตัวแอร์เป็น manual นะครับปรับได้ครับสี่ speed นะครับ Power Outlet มีให้หนึ่งพอร์ต ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และไฟแสดงสถานะของการทำงานระบบของตัว Airbag คันนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่วางโทรศัพท์มาพร้อมระบบของตัวเกียร์ครับที่เป็นแบบดีไซน์ใหม่ ครับหก speed สามารถทำการเล่นเกียร์นะครับ manual ได้นะครับ พื้นที่ลาดชันนะครับแล้วความเร็วคันนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบรกมือมือนะครับ manual นะครับใช้งานง่ายๆที่วางขวดน้ำแก้วน้ำที่พักแขนเป็นวัสดุงานหนังหุ้มนะครับด้านในอยู่บล็อกกว้างๆเลยนะครับ คอนโซลด้านข้างนะครับแต่ตัดด้วยงานสี gloss black พร้อมโลโก้ของตัว X-Series ครับโฉมรุ่นพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับที่ใส่ของด้านหน้ามีให้หนึ่งช่องนะครับและเกลิ้นชักก็มีให้นะครับด้านข้างสภาพเดิม นะครับ รถสภาพเดิมสวยเลยครับคันนี้คู่มือของการใช้งานครับมีให้ครบเลยนะครับรถบ้านมือเดียวคันนี้ครับผู้หญิงใช้งานนะครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจครับหรือกำลังมองหานะครับรถกระบะสี่ประตูนะครับยกสูงครับตัวรุ่นพิเศษตัว X Series ครับตัวเกียร์ออโต้ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม เบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยครับต่อมานะครับผมพามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของตัวด้านหน้าด้วยกันครับ เครื่องยนต์นะครับดีเซลครับ ดี ไอ Power ขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับมาพร้อมกับขุมแรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับเดิมๆปัจจัยหลักของการดูเครื่องยนต์นะครับหนึ่งนะครับรอบเครื่องครับต้องนิ่งๆปกติเลยนะครับฝาครอบเครื่องต้องมีอยู่ครบนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องหรือการดัดแปลงในส่วนตรงงานเครื่องยนต์นะครับมาร์คสีแต้มสีตามหัวน็อตสภาพเดิมนะครับคันนี้ยังไม่ทำการชำระล้างนะครับเครื่องยนต์นะครับผมไล่เรียงให้ดูงาน detail ของตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ งานฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับถ้ามีการแกะหรือการถอดนะครับสันนิษฐานก่อนว่าคันนี้ครับมีการแกะมีการชนโครงสร้างมาไหมหรือแกะเพื่อถอดขัดริ้วรอยของตัวงานฝากระโปรงนะครับผมไล่ให้ดูงานแก้มด้านข้าง ไม่มีรอยการแกะหรือการถอดนะครับ คันนี้ confirm เลยว่ามารถไม่มีเคยมีประวัติของการแกะหรือการถอดงานฝากระโปรงมานะครับงานแก้มฝั่งซ้ายนะครับสภาพเดิมนะครับคานด้านหน้า nameplate มอกยังครับอยู่ครบคานด้านหน้านะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างนะครับงานฝั่งขวานะครับรูเจาะเดิมๆนะครับงานแก้งานฝากระโปรงหัวน็อตเดิมๆนะครับรูเจาะกลมเดิมๆ นะครับฉนวนกันความร้อนนะครับด้านหน้าสภาพเดิมไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยลุ่ยนะครับ งานฝากระโปรงด้านหน้านะครับรูเจาะกลมๆนะครับเดิมๆนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับผมทำการชำระล้างเครื่องยนต์ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับและไฟฟ้าครับและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ครับหลังการขาย หนึ่ง เดือนเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์ครับถ้าลูกค้ามีปัญหาครับเราดูแลสวิตให้ หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือเรามองหากระบะสี่ประตูยกสูงครับตัว X-Series ตัวโฉมรุ่นพิเศษครับตัว Hi-lander นะครับกับ D-Max ครับ หนึ่งจุดเก้า X-Series Hi-lander สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ สี่ร้อย บาทกับราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์กันทางผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์ครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กันทางผมก่อนได้เลยนะครับก็จากกันนะครับฝากกดติดตามนะครับกับทางช่องครับส่วนรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดครับชมรถสวยๆครับคันถัดไปนะครับวันนี้นะครับทางเม้งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ